สวัสดีครับนี่คือ insight News ของจริงไลน์เพชรหลุดว่อนอ้างท่านหัวหน้าสั่งสส.ก้าวไกลรูดซิปปากปมคุกคามทางเพศ วันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ประเด็นอื้อฉาวภายในพรรคก้าวไกลยังตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องล่าสุดเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรได้โพสต์ว่า #ทุกคนค่ะหนูได้รับการร้องเรียนพี่เพชรแจ้งในกลุ่มว่าหัวหน้าพรรคก้าวไกลสั่งให้ทุกคนหุบปากห้ามพูดเรื่องคุกคามทางเพศเป็นความจริงไหมคะ พร้อมกับแพร่ภาพข้อความในแชทไลน์กลุ่มซึ่งหลุดออกมาว่อนโซเชียลอยู่ในขณะนี้เป็นของนายกรุณพลเทียนสุวรรณมีเนื้อหาว่าผมทราบมาว่าผู้ช่วยผู้เชี่ยวผู้ช้ำจะออกจดหมายเปิดผนึกในเหตุการณ์คุกคามทางเพศทางหัวหน้าพรรคได้ขอให้สสทุกคนหยุดการแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้เพราะมันจะไปกลบเกลื่อนการยื่นกฎหมายที่สำคัญของพรรคไม่ว่าเรื่องยุบกอรมนการแก้ไขรัฐธรรมนูญและอื่นๆ ในเมื่อพรรคให้สสหยุดสื่อสารแต่ผู้ช่วยสสจะสื่อสารเสียเองแบบนี้ผมไม่มีอำนาจในการออกคำสั่งกับทุกท่านแต่มีหน้าที่นำข้อมูลจากพรรคมาให้ทุกท่านได้ทราบส่วนการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับที่ทุกท่านจะเลือกกันเองครับกรุณพลเทียนสุวรรณ ขณะที่นายกรุณพลชี้แจงว่าเป็นการเขียนข้อความของตนจริงแต่ไม่ใช่การไปห้ามหรือบังคับสสและผู้ช่วยสสหรือผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสส เพียงแต่เป็นความร่วมมือโดยเฉพาะในส่วนของผู้ช่วยสส ที่จะออกจดหมายเปิดผนึกที่เพื่อนผู้ช่วยสสที่ถูกคุกคามทางเพศไม่ได้รับความเป็นธรรมซึ่งเห็นว่าเรื่องนี้ยังอยู่ในกระบวนการและนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก็ได้กำหนดแล้วว่าให้นายชัยยามพวานทำตามมติพรรคในวันที่ 4 พฤศจิกายนซึ่งถ้าไม่ทำในต้นสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อพิจารณาว่าจะมีมติขับออกจากพรรคหรือไม่ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ